นายยักษ์มาตำส้มตำค่ะ
แบบเวทีอลังการมากเลยค่ะทุกคนยิ่งกว่าเวทีหมอลำ
ถ่ายได้เซลฟี่ได้นะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์นะคะลูกถ่ายเลย ตอนคลิปนี้แม่ก็ออกเองค่ะไม่มีลิขสิทธิ์นะคะ
ตัวถ่ายไม่ติด ตัวถ่ายไม่ติด
ถ้าถ่ายไม่ติดบอกค่ะเดี๋ยวเราจุดธูปให้นะคะ
ถ้าถ่ายไม่ติดเดี๋ยวพี่ก็จุดธูปให้ค่ะทุกคน
อ่า
สวัสดีค่ะ
เป็นแซลมอนหมดเลยนะคะ แต่ไม่ใช่นอร์เวย์นะตัวเอง เดี๋ยวไปกินนี่ทำไมไม่เหมือนนอร์เวย์
เลยก็ใช่กับไปนั่งนอนเลย
ขอบคุณค่ะพี่โอนะนะสองร้อยยี่สิบนะ อ่านอร์เวย์จะมาปะลืนนี้นะ
ขอบคุณหนึ่งไลค์นะคะ
อืม
จากใครก็ไม่รู้อ่ะ มันไลค์แป๊บเดียวแล้วหายไปแล้วอ่ะ ปัญญา ปัญญาเจ้า ปัญญาเจ้า
พริกตัวเอง
ไม่เป็นไรไม่ใช่ต๊อกต๊อกเนี่ย ได้อยู่ มาจ้ะมาปัญญาปัญญากับเรนู หันเรียกเบิ่งหัวเบิ่ง เปลี่ยนกัน
ที่เขาเลือกของข้างหน้าร้านหนูไปดูดิว่าเขาเลือกอะไรบ้าง
น้ำหอยอย่างเดียว เท่าไหร่คะ
เอาพี่เขายำหอยได้ยัง
น้ำหอยลองปูม้า ได้แล้วค่ะ
เองชิมเลย เผ็ดแซ่บแน่นอน คุณแม่ไม่เคยอุ่นเครื่องใครด้วยลูกค้าของจัดให้ อ่ะไม่เป็นไรค่ะ โอเคไหม